สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว SHF figuarts Absolutian Tartarus จากซีรีส์ Ultra Galaxy Fight ก็เป็นการหยิบนำเอาลายของ Ultraman กลับมารีวิวกันอีกเช่นเคย ซึ่งในครั้งนี้นะครับ เราก็มากับเผ่าพันธุ์ที่เป็นเผ่าพันธุ์ตรงข้ามของซีรีส์ Ultraman หรือเผ่าอุลตร้าอย่างตัวของ Absolutian Tartarus นั่นเอง ซึ่งก่อนที่เราจะไปทำการรีวิวเนี่ยผมขอพูดเกี่ยวกับตัวสินค้านิดนึง เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่ตัวของ figure จะได้ออกวางจำหน่ายเนี่ยผมได้เคยวางแผนเกี่ยวกับเจ้าตัวของ Tartarus ไว้ว่ามันต้องเป็นสินค้าพิเศษนะครับเนื่องจากว่าเขาเป็นตัวร้ายของซีรีส์เนาะแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยลุงบันเนี่ยจะมีนิสัยชอบเอาตัวร้ายไปเป็นตัวของพิเศษหรือ P-Bandai ซะบ่อย ตัวนี้เนี่ยผมเลยกะไว้ว่ามันต้องพิเศษแน่ๆหรือเป็น P-Bandai แต่สุดท้ายนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมันดันออกเป็นตัวของงานปกติ ซึ่งต้องบอกเลยว่าโอ้โหผิดแผนสุดๆเลยนะฮะไม่ได้เป็นตามที่ผมคิดเนาะก็ถือว่าดีกว่านะครับถือว่าดีกว่าที่มันจะกลายเป็นตัวพิเศษหรือ P-Bandai แต่ออกเป็นตัวปกติเนี่ยโอ้โหขอบคุณมากนะครับราคาถูกกว่ากันครึ่งๆเลยนะฮะซึ่งตัวนี้ของผมเนี่ยได้มาในราคาที่ค่อนข้างโอเคนะครับบอกก่อนนะของผมเป็นล็อต GT ราคาเท่าไหร่ไปลุ้นกันเอาเองอันนี้ผมไม่ขอพูดเดี๋ยวผมจะโดนทัวร์ลงนะครับอ่ะโอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าตัวของ Tartarus ตัวนี้นะครับจะมี accessory มีจุดขยับมี detail มีรายละเอียดที่สวยขนาดไหนและเอฟเฟกที่ได้จัดเต็มมาได้ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ กับตัวของ SHF figuarts Absolutian Tartarus นะครับ และนี่คือหน้าตาของ SHF figuarts Absolutian Tartarus หรือตัวของ Tartarus นั่นเอง เมื่อออกจากกล่องแล้วก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ โดยในส่วนของตัว figure นั้น ผมต้องขอชมเลยว่าตัวของทางลุงบันนั้นทำส่วนของ detail ตัวนี้มาได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นการปั้น detail ส่วนของใบหน้า ช่วงอก กล้ามเนื้อต่างๆ ตัวผ้าคลุม ตัวของเกราะอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ถือว่าเก็บรายละเอียดมาได้ดีมาก และยิ่งกว่านั้นเนี่ยในส่วนของเรื่องการลงสีเจ้าตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเขาก็ทำมาดีไม่แพ้การปั้นชิ้นงานเลย เพราะว่าในช่วงของช่วงอกนะครับอ่ะตัวโลโก้หรือตาสัญลักษณ์ของเหล่า Absolutian เนี่ยอันนี้ผมบอกเลยว่าตอนที่ผมมองนะค่อนข้างเป็นจุดหนึ่งที่ทำสีได้ยากนะครับ เพราะว่ามันเล็กมาก แต่เขาก็สามารถเดินเส้นพวกสีแดง metallic เนี่ยออกมาได้ครบแล้วก็สวยมากๆนะฮะ แล้วรวมไปถึงด้านหลังเอง เขาก็ยังคงทำส่วนของ detail ลายเส้นออกมาได้สวยแล้วก็ครบนะฮะ ถือได้ว่าพวกนี้เนี่ย การปั้นชิ้นงานการลงสีจุดต่างๆของตัว Absolutian Tartarus ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้ทำมาได้ดีที่สุดนะครับ คือสามารถที่จะทำสีในส่วนที่ค่อนข้างเล็กได้และละเอียด แล้วก็จะมีการเก็บในส่วนของ detail ออกมาได้ดีนะฮะ ก็ขอชมเชยแล้วกันว่าตัวเนี้ยในเรื่องของความสวยเลยนะ โดยรวมทั้งหมดนะครับทำออกมาได้ดีมากๆนะฮะ แต่ก็จะมีปัญหา QC นะครับของตัว Tartarus ก็คือในส่วนของสีเนี่ยเป็นปัญหา QC หลักของซีรีส์นี้เลยก็คือในช่วงของช่วงเป้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ช่วงตรงคอเสื้อเนี่ยมันจะมีสีถลอกอยู่ ซึ่งก็เป็นปัญหาหลักของตัวการ QC สีของเจ้า Tartarus ตัวนี้นะครับ ก็ใครที่ได้ไปอย่าลืมเช็คพวก QC สีนะอันนี้ขอเตือนนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ในส่วนของเรื่อง detail การลงสีแล้วก็ QC ต่างๆของตัว Tartarus ต่อจากนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนจุดขยับต่างๆของตัว figure กันนะครับว่าตัว figure เนี่ยจะขยับได้ขนาดไหน แต่ส่วนตัวนะบอกเลยว่าจากที่เห็นทั้งหมดเนี่ยในเรื่องของ detail อ่ะสุดจัดมาก ซึ่งก็แน่นอนว่าตัว figure ที่มีการใช้ detail ค่อนข้างเยอะ มันก็จะไปบั่นทอนในเรื่องของจุดขยับนะฮะทำให้ไม่สามารถขยับได้เยอะ ซึ่งเราก็จะมาดูว่าตัวของ Tartarus เนี่ยขยับได้ขนาดไหนกันบ้างนะฮะ ก็ ช่วงหัวเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ คือสามารถบิดซ้ายบิดขวาได้ปกติ แต่ไม่สามารถบิดสุดได้นะครับ บิดสุดได้ต้องใช้ช่วงคอช่วยนะ แล้วก็สามารถที่จะ ก้ม ได้ขนาดนี้นะครับ เงย สูงสุดขนาดนี้นะ นี่สูงสุดเนี่ยไปสุดละไม่ได้ละ แล้วก็ แขนนะครับ แขนเนี่ยสามารถที่จะยกขึ้นนะครับ ได้ขนาดนี้ นะ ไม่สามารถ ไปแบบ 360 องศาได้เนื่องจากติดเกาะไหล่นะครับ กางแขนไปด้านข้างได้สูงสุดขนาดนี้ ต้นแขนนะครับสามารถบิดนะครับได้นิดนึงนะฮะเพราะว่ามันติดช่วงของจุดขยับนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะบิดช่วงต้นแขนออกไปได้มากเท่าไหร่นะการจะบิดต้นแขนหรือกางแขนเนี่ยก็ให้เน้นในช่วงข้อพับตรงนี้แทนนะฮะก็คือสามารถที่จะ บิดแขนนะฮะเข้าด้านในตามสไตล์ figure อุลตร้าแมนได้ แล้วก็สามารถบิดไปข้างนอกได้อย่างนี้นะฮะ ช่วงแขนสามารถจะบิดเข้าข้างในหมุนออกข้างนอกได้ ข้อมือสามารถจะยกขึ้นยก ขออภัยยกขึ้นบิดซ้ายบิดขวาได้ตามแกนด้านใน แล้วก็การงอแขนสามารถงอแขนเข้าด้านในได้สูงสุดขนาดนี้นะฮะ ช่วงตัวสามารถที่จะก้มสุดๆได้ขนาดนี้ขนาดนี้นะครับอันนี้ลืมบอกเลย ช่วงนี้นะครับมันจะเป็นช่วงว่างระหว่างช่วงของชิ้นทองทองตรงนี้กับช่วงนี้ไม่ให้มันขูดกัน ซึ่งเขาก็ทำระยะห่างมา ให้เวลาที่เราเนี่ยทำการเงยตัวนะครับ มันจะไม่กระแทกกับชิ้นตรงนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการถลอกของสีทองนะฮะซึ่งก็ถือว่าโอเค แต่ก็เป็นข้อเสียเหมือนกันเพราะว่า ช่องว่างค่อนข้างจะเยอะนะฮะทำให้การซ่อนจุดขยับเวลาเงยตัวแล้วถ่ายรูปด้านข้างเนี่ยมันก็จะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็บอกข้อเสียคร่าวๆก่อนเลย งอตัวได้ประมาณนี้นะฮะเงยตัวนะครับสูงสุด ได้ประมาณนี้นะฮะ เอี้ยวซ้ายบิดซ้ายบิดขวาได้ตามปกติเช่นเคยนะฮะ ขาสามารถไปข้างหน้าได้ขนาดนี้ ข้อขา ขอไปต้นขานะครับไม่สามารถที่จะบิดเข้าด้านในได้นะติดละนะครับแล้วก็สามารถงอขา เข้าด้านในได้ขนาดนี้ ข้อเท้ายกขึ้น บิดซ้าย ปิดขวานะครับแล้วก็เอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาได้ปกติปลายเท้ายกขึ้นได้ปกตินะฮะ ก็ จุดขยับโดยรวมนะครับจะมีทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้แล้วก็ในเรื่องของการกางขาเนี่ยอันนี้ผมบอกเลยว่าตัว Tartarus เนี่ยผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากก็คงจะรู้ว่ากางขาได้น้อยนะฮะ ก็ คือตอนผมเอามาเล่นครั้งแรกก่อนที่จะมารีวิวนะผมลองกางละมันกางได้ค่อนข้างน้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยขาเนี่ยผมบอกเลยว่ากางได้น้อยสรุปให้เลยนะ ประมาณนี้นะครับในส่วนของจุดขยับทั้งหมดของตัว Absolute Tartarus นะฮะก็ค่อนข้างที่จะบอกเลยว่าขยับได้ค่อนข้างน้อยมากนะในหลายๆส่วนไม่ว่าจะเป็นการกางแขนกางขาเนี่ย ในส่วนช่วงบนเนี่ยก็ยังคงโอเคนะครับแต่ช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างติดเยอะแล้วนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการหมุนขาเข้า การยกขาไปข้างหลังข้างหน้าเนี่ยก็ค่อนข้างจะติดขัดตัวของผ้าคลุมเป็นที่ สำคัญนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้ผมขอบ่นเลยคือ ตัวของผ้าคลุมเนี่ยมันไม่ได้เหมือนของซีรีส์เซเบอร์นะครับที่มันจะสามารถถอดได้ตัวเนี้ยเขาเล่นเย็บตายตัวกับตัวเกาะไปเลยก็คือไม่สามารถแงะออกได้นะฮะเสียดายนะครับผม ก็เป็นข้อเสียไปคือจุดขยับช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างขยับได้น้อยนะฮะแล้วก็ตัวผ้าคลุมเย็บติดตายตัวกับช่วงเกาะไปเลยไม่สามารถที่จะถอดได้อันนี้ก็เป็นอีกข้อเสียหนึ่งของเจ้าตัว Tartarus นะ แล้วก็เกือบลืมเลยนะฮะตัวของ Tartarus มี Butterfly Joint แต่ Butterfly Joint เนี่ยผมบอกเลยว่ามันนิดเดียวเนี่ย อันนี้ผมดึงสุดละเนี่ยผมดึง Butterfly Joint สุดแล้วนะจริงๆเนี่ยผมดึงให้สุดเลย นี่ Butterfly Joint ได้แค่นี้นะครับก็ถือได้ว่าจุดขยับค่อนข้างน้อยนะครับเมื่อเทียบกับซีรีส์อื่นหรือว่าตัวละครอื่นในส่วนของซีรีส์อุลตร้าแมนนะฮะ สรุปคร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของเรื่องจุดขยับนะครับแล้วก็ผมขออนุญาตแสดงข้อเสียนะครับในส่วนต่างๆให้ดูเพิ่มเติมไปเลยแล้วกันนะว่าในเรื่องของการขยับเนี่ยตัวของ Tartarus เนี่ยมีข้อเสียอะไรบ้างนะฮะโอเคก็ต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Accessory กันเลยนะครับว่าตัวของ Accessory เนี่ยมีอะไรมาให้บ้างนะครับกับตัวของเจ้า Absolute Tartarus ตัวนี้นะครับในส่วนของ Accessory ทั้งหมดของตัว Tartarus ก็จะให้มาทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้โดยขออนุญาตยกมาทั้งถาดเช่นเคยนะครับโดยในส่วนแรกจะเป็นในส่วนของ part มือซึ่งจะมาทั้งหมดด้วยกัน7แบบก็คือมือกำกับตัว figure มือคลายหลวมมือกางนิ้วมือชี้นิ้ว มือทำท่าประจำตัวมือยกนิ้วโป้งและตัวของมือปล่อยท่าไม้ตายของตัว Tartarus นะฮะก็จะเป็นของแถมในช่วงของตัว figure แล้วก็ในส่วนของเซตที่2นะฮะที่เป็นของแถมหลักเลยก็คือตัวของ Effect Part ประตูของ The Kingdom นั่นเองนะฮะซึ่งเขาก็จะมีตัวของ Action Base มาให้นะครับซึ่ง Action Base เนี่ยก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กนะฮะแต่ตัวของ Effect The Kingdom เนี่ยเมื่อเราเอามาวางแล้วนะครับแล้วก็เอาตัว figure มาตั้งเนี่ย ต้องบอกเลยว่าตัวของเอฟเฟกต์นะค่อนข้างพอดีกับตัว figure มากๆนะฮะถือได้ว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งเลยในส่วนของตัวเนี้ยที่ผมชอบมากๆกับส่วนของเจ้า effect part ของตัว The Kingdom ตัวนี้นะครับ ก็โดยรวมนะฮะในส่วนของ Accessory ก็จะมีทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้นะฮะต่อจากนี้เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภาพ action แล้วก็ฟังสรุปเกี่ยวกับตัว figure กันเลยนะครับว่าเจ้าตัวของ Tartarus ตัวนี้เนี่ยจะมีข้อดีข้อเสียมีอะไรบ้างนะครับที่เราจะมากล่าวกันนะตอนนี้นะฮะจบไปแล้วนะครับกับการรีวิว SHF Figuarts Absolutian Tartarus จากซีรีส์ Ultra Galaxy Fight ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวในลายของอุลตร้าแมนที่ไม่ควรพลาด เนื่องจากตัวของเจ้า Tartarus ตัวนี้ทำในส่วนของเรื่องความสวยออกมาได้ค่อนข้างดีมาก บอกตามตรงว่าในส่วนของความสวยเนี่ยผมมี 10 ให้ 10 เลยนะครับ แต่ทว่าในส่วนของจุดขยับเนี่ยกลับทำออกมาได้ค่อนข้างน่าผิดหวัง เนื่องจากมีจุดขยับที่เกิดการบังกันบ้าง มีจุดขยับที่เกิดจากการติดขัดดีไซน์อะไรประมาณนี้บ้าง ซึ่งทำให้ตัวของเจ้า Tartarus เนี่ยในเรื่องจุดขยับนะครับค่อนข้างน่าผิดหวัง แต่ในส่วนของพวก accessory ต่างๆ อะไรเนี่ยผมค่อนข้างโอเคนะ ยิ่งในส่วนของ Effect The Kingdom เนี่ยตัวเนี้ยทำออกมาได้พอใจผมมากแบบสะใจผมมากชิ้นมันใหญ่แบบสะใจจริงๆนะครับก็ถือได้ว่ามันยังมีข้อดีบ้างนะครับในส่วนของข้อเสีย ซึ่งทำให้เจ้าตัวของ Tartarus ตัวนี้นะครับได้คะแนนโดยรวมไปที่ 7 เต็ม 10 คะแนนนั่นเอง1นะครับคือหักในเรื่องของการเปลี่ยน part หลังมือนั่นเองนะครับคือเวลาที่เราเปลี่ยนมือเนี่ยมันก็ต้องมาเปลี่ยน part หลังมือมันยุ่งยากและน่ารำคาญมากๆ2เลยคือเรื่องของจุดขยับที่ทำออกมาได้น่าผิดหวังและ 3 คือเรื่องของ QC ทำให้เจ้าตัวของ Tartarus ตัวนี้ได้ไปที่ 7 เต็ม 10 คะแนนนั่นเองนะครับโอเคนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิว SHF Figuarts Absolute Tartarus นะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นนะครับมีข้อมูลอยากเพิ่มเสริมเติมแต่งตรงไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาให้ผมได้รับฟังรับอ่านกันอีกเช่นเคยและสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ